ธรรมหมู่มิดีทุกท่านค่ะ เอ่อดิฉันอัญชลีพุ่มแย้มค่ะ เอ่อชื่อทางธรรมว่าเย็นแสงธรรมกล้าจนนะคะปัจจุบันอายุหกสิบสี่ปีค่ะเอ่อที่ไปอยู่แพทย์วิถีธรรมนี้นะคะก็เอ่อเข้าปีที่หกแล้วค่ะ ก็ได้ลดอะไรหลายๆอย่างค่ะ ก็ อย่างอย่างที่แบบลดได้ดีที่สุดก็คือการเอาแต่ใจตัวเองอัตตาของตัวเองค่ะตอนนี้ก็สามารถทำได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะแล้วเราก็มีความสุขตอนนี้มีความสุขมากกับการที่ได้อยู่กับท่านอาจารย์และอยู่กับหมู่มิตรดีค่ะแล้วก็จะพยายามภาคเพียรต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะเข้ามาบำเพ็ญเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ติดภารกิจในการเรียนต่ออีกเดือนครึ่งนะคะท่านอาจารย์ ค่ะก็ขอบพระคุณ หมู่มิตรดีทุกท่านที่ขัดเกลาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบคุณทุกผัสสะที่ทำให้เรา เจริญขึ้นมาในวันนี้แล้วก็ทำให้ลดการเอาแต่ใจได้ดีมากเลยค่ะกลับไปอยู่กับสังคมข้างนอกได้ด้วยความเบิกบานและก็อยู่ในหมู่มิตรดีด้วยความเบิกบานค่ะสาธุค่ะ
อ่าท่านใดจะซักถามหรือแสดงความเห็นไหม อ้าวท่านใดเห็นควรให้ผ่าน
กลับขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าสาธุ เชิญ อ่ะ เชิญ
กลับขอ